คุณผู้ชมคะสำหรับวาระการประชุมสภาที่หลายคนจับตามองก็คือเรื่องของพรบ Entertainment Complex ค่ะ
ครับ
ที่น่าจะมีการถอนออกจากการประชุมในครั้งนี้ แต่ถอนเฉยๆ ยังไม่ได้ยกเลิกโดยให้เหตุผลว่าจะได้มีเวลาในการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้มากขึ้น
ครับ
แต่ทีนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา
คือกรณีนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้
อืม
การประชุมครม.เป็นมติของครม.ออกมาแล้วนะครับ ว่าวาระนี้ที่ค้างอยู่สภาที่กำลังจะพิจารณากันอยู่เนี่ยถอนออกมาก่อน
ถอนออกก่อน
แล้วก็ยืนยันว่าถอนเฉยๆรอเวลาที่เหมาะสมยังไม่ได้ยกเลิกอย่างที่พี่ดาวบอกเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือถอนเฉยๆยังไม่ยกเลิกไม่รู้ว่าเป็นที่พอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่คุณอนุทินครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเมื่อคืนนี้โพสต์กลางดึกโอ้โหยาวเหยียดเลย
ยาวมากค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆถ้ายกเลิกเนี่ยพรรคภูมิใจไทยพร้อมที่จะยกมือโหวตให้เลยครับ แต่ว่าการถอนไปเฉยๆเนี่ย
อืม
ไม่รู้มีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า คุณอนุทินอธิบายขยายความบอกว่าตอนที่ได้พูดคุยกับผู้นำจีนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทางจีนเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้อยู่ สองสาม ครั้งว่าไม่อยากให้ทำ
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของ Entertainment Complex เรื่องของคาสิโนในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
คุณอนุทินบอกว่าเป็นคนจดเองเลย เป็นคนเขียนรายงานการประชุมเองเลยนะครับ แต่ว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ก็เลยส่งผลทำให้ไม่รู้แปลความว่าจีนไม่พอใจหรือเปล่า ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวจึงหายไปจำนวนมาก เศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวก็เลยพังยับนี่ฮะ คุณอนุทินโพสต์ไว้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน